วุฒิสภาจัดโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ณจังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ 29-30 มิถุนายน 2566 29 มิถุนายน ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนและรับฟังข้อมูลการดำเนินงานของศูนย์ชุมชนเข้มแข็งต้านยาเสพติด ชุมชนเฝ้าระวัง บ้านบำบัด รัฐหนุนเสริม ณ หมู่บ้านเก้ากอ ตำบลทอนหงส์ อำเภอพรหมคีรี 30 มิถุนายน รับฟังบรรยายสรุปรายงานความก้าวหน้าและปัญหาข้อขัดข้องในโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้ หรือ SEC ณ โรงแรมแกรนด์ฟอร์จูน นครศรีธรรมราช และลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานเกี่ยวกับโครงการนำเสาไฟฟ้าลงดินของเทศบาลนครศรีธรรมราช และการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน ถนนราชดำเนิน วงเวียนน้ำพุ สี่แยกประตูชัยสิทธิ์ และโครงการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชตามแผนการพัฒนา SEC โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ไปด้วยมิตรไมตรี ปฏิบัติต่อทุกคนในพื้นที่อย่างเป็นกัลยาณมิตร